อุ้ยใครเนี่ย อะไรวะเนี่ย พวกเองเป็นอะไรกันวะเนี่ย พวกเองเป็นอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Daltaforce กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาลองเล่นปืนที่แม่งโคตร meta โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับชื่อว่า SG552 นะครับมาดูการแต่งปืนของผมกันก่อนนะโคตรเท่อะดูดิอันนี้ขนาดเวลไม่ตันนะทุกคนคือแม่งนิ่งมากๆเป็นปืนที่นิ่งมากๆเราไปลองดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะสัมได้ Let's go มาแล้วครับตอนนี้เราโดดกันมาอยู่ในแมปแล้วนะสัมได้วะน้องเอ้ยตอนนี้เราเล่นเป็นฝั่งลับจะไม่ขึ้นด้วยรถถังนะวันนี้จะมาลองปืนโหดว่ะน้องเท่าที่โอ้แม่งนั่งเรือกันมาเติมมันมากันลืมลืมลำลำเล่ เฮ้ยเจอดูดิทุกคน โคตรนิ่งอ่ะ นิ่งเกิน ดูดิ ตายหนึ่งใช่พี่จ้ะ เฮ้ยเจออีกหนึ่ง นี่ โคตรโหด โคตรตึง สองตัวแล้วปืนมันได้กินเลือดไปสองตัวแล้วทุกคน ใครยืนมือเอ้ยกลางถนน ขออนุญาตเลยแล้วกันว้าย ไอ้น้องทำอะไรพี่ได้วะ ยิงไปแล้ว เอ้ยได้ด้วยนะเมื่อกี้ ว้า มาเอาไหมโดนกูแน่ไม่เท่าไรหรอกพวกเนี้ย อุ้ยเอาเฮ้ยมันยิงฟรีเลยไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวทุกคนโอ้ยใครนี่ตาลือตกบ้านนะมึงอ๋อโอ้เด็กวัด โทษทีโอ้ย เอาละโอ้โห โหพวก sniper rifle โอ้โหโอ้โหแม่นจริงๆ โอ้ยเพื่อนชุบเป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่เพื่อนกู เฮ้ยทุกคน เราจะโดนนะเนี่ยทำไปเล่นนะ เอาหน่อยเฮ้ยทีมโบร ตาย hip fire ก็ดี ปืนนี่แม่ง perfect จริงๆว่ะ โอ้โหเป็น mag เลยเหรอเป็น mag เลยเหรอลูก อะไรน้องมานอนมือนอนอื่นอะไรตรงนั้นแล้วลูก ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูI need help medic อุ้ย medic มาจริง คว้า smoke ไปแล้วว้าย smoke เฮีย smoke ทุกคน เราแม่งโคตรนินจาฮาโตริอ่ะ เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยกูเองเพื่อนกูขอโทษ เฮ้ย ตายหนึ่งตายสอง อ้ายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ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 นอน ปืนมันโหดใช่ไหมทุกคน ดูดิ10 คิวแล้วนะ ไม่ธรรมดาจริงๆผู้เล่นพรสวรรค์ โห มากันลืมมากันล่ำ ดูระยะไหนก็ยิงได้ ระยะไหนก็ยิงได้แต่ยิงไม่ตายสวยระยะไหนก็ยิงได้ ไปก่อนไปก่อนตอดแค่พองาม เฮ้ย วนอ่ะอู้ ยิงไปแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นไอสี่ตานะทุกคน อ้าวเหลี่ยมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่ไง ยิงระยะไกลก็อาจจะหลายนัดได้นะทุกคนเพราะว่าปืนมัน20 damage เองอะแต่ถ้าเทียบความนิ่งนี่โคตรคุ้มอะ เฮ้ยทุกคนทุกคน ไอ้มือในอื่นมันอยู่ในกลางถนน เอ้ยอีกแล้วเอ้ยเฮียกูตกใจเพื่อนเอ้ยขึ้นบนนี้ได้ปะขึ้นได้ด้วยวะอ้าวเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก เหลี่ยมซิกตากอากาศไปซิไอ้หนูเฮ้ย นี่ไง อะไรจะมาปล่อยแมงหวี่แมงวันอะไรไอ้หนอ นี่โดนโดนโดนนะหัวโผล่ตายนะเพราะว่าแม่นมากอะไรวะนะ อ้าวโดน โดนอีกตัวหรือเปล่าไอ้โลนนี่ไอ้โลนนี่โดนตาย โลนตายแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันถึงหน้าซ้ายแล้ว กระสุน กระสุนกระสุนหมดกระสุนหมดแล้วไง กระสุนหมดแล้วไง เพราะผมเก่งมากผมเก่งมาก กระสุนหมด ช่วยด้วย เฮ้ย ฮีโร่ มีอะไรอ่ะโอ้ผมยิงได้อย่างเยอะ ไม่ใช่ตัวถ่วงเลยนะ โอ้กูดูแล้วเนี่ย ปืนเองก็โกงจัดเลยนะแต่ละคนน่ะแต่งปืนมากับปีศาจร้ายกายร่างไม่มีใครหยุดยั้งเธอได้ทุกคนเรามาเล่นสันเขาดีกว่า เฮ้ยเอ้ยไอหมอนี่ โดดมันรู้โดดโอ้ยโทษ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  ถือว่าไม่เห็นแล้วนะเฮ้ย นั่งมือนั่งอื่นอยู่ตรงนี้ก็ตายดิครับ เอานั่งมือก็ต้องนี่ก็เอาเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนูมีอะไรก็คุยกันนี่ไง ไอ้หล่นมาดิมาดิโอ้ปืนมันโกงมากอ่ะปืนมันแทบไม่มี recoil เลยเว้ยเชี่ยปืนที่โกงขนาดนี้ เป็นของคุณนะโอ้นี่นี่อ่ะโอ เคมึงเก่งโหเหลี่ยมดีอีกแล้ว เหลี่ยมดีเอ้าตอนไหนเหรอนะ เหลี่ยมดีสปอร์ตเฮ้ยขโมยเขา นี่ไงเพื่อนมันไม่เห็นมันเห็นผมแค่คนเดียว ส่วนคนที่เห็นผมมันตายไปแล้วเว้ย เหลือแค่ไอ้เบือกนั่นอะไรไอ้หนู เออมันยิงมันยิง <laughs> เฮ้เหลิบอะไรกูได้จะมีปัญญาบอขำ นี่ไงนี่ไงอ๋อ เออมีปัญญา อุ้ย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  โดนอีกแล้วกูเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่มึนไอ้นี่มึน ทำมึนทำอึน เอ้ยเหลี่ยมซิกว่ะ เฮ้ยเหลี่ยมดีเหลี่ยมดี โอเคเหลี่ยมดีแต่ยิงไม่โดน ว้ายยิงใครไหมเนี่ยโดนตั้งหลายนัดเอ้ยอุ้ยช่วยด้วยครับพี่ นี่ไง นี่ไง แอซิดรัวๆเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเอ้ยมันยิงเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนสวย โอ้ยเหลี่ยมดีมีชัยอีกแล้ว ดูยิงได้ทุกเหลี่ยมอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงอ่ะเออ เฮ้ย เจอตาย ผมมาก pro player ไอ้น้อง pro player ระยะใกล้ๆนั้นเก็บกินหมดอ่ะเพื่อนเนี่ย นี่ระยะใกล้ๆระยะกลางๆนี่คือชิวจัดผมบอกให้ โอ้ยตัวไรนี่ตัวไรนี่เฮ้ยตัวไรนี่น้องเฮ้ย นี่ไงระเบิดไปดี โอ้ยนี่ไงโดนกู เอ้าทุกคนเดี๋ยวโดนรถถังมันโดนผมแน่ รถถังมันโดนผมแน่ผมจะไปไดมัน ผมจะไปไดรถถังรถถังฝั่งทน รถถังฝั่งทน รถถังฝั่งทน ดูผลงานฮะกูมาอย่างกับพระเอกโอ้ยโหเราเหลือมาถึงนี่ละซีละเฮ้ยเฮ้ยดูรถถังมันน่าผลงานผมนะเห็นปะ โอ้ยโอ้ยมันสไลด์ขึ้นมันรัวๆเลยทุกคนเหลี่ยมนี้ได้กินเหลี่ยมนี้อยู่แล้วมีกินมีใช้ผมดูห่วงซุยมาแล้วนี่อ่ะนี่ไงมีกินมีใช้ไหมล่ะมึงกูตายเลยมีกินแต่อาจจะไม่มีใช้ อ๋อกูอยู่ไหนเนี่ย ว้าย เฮ้ย C1 C1 โดนตุ๋ย ตาย I'm loading โอ้ยโอ้โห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  อะไรเงี้ยเพื่อนปล่อย C1 โดนยึดได้ไงอ่ะโหล เชี่ย กระสุนหมดไวมากปืนมันลั่นไวมากนะทุกคนปืนมันลั่นไวสุดๆจะโดนทุกไซส์ไม่ได้นะเฮ้ย อะไรอะไรปีนขึ้นมาทำมืนทำอื่นอะไรหนู อะไรโล่น อะไรวิ่งเป็นพระเอกลิเก โอเคอุ้ย ว้ายยิงใครไม่โดน ตายสองไปดิ เหลี่ยมนี้น่าจะคนเข้าเยอะเกมไม่มีโลกของปอดเอ้ยมี อะไรอุ้ยอ่ะโอ้ healing me thank you ยิงอัดรูแม่งเลยอืออ่ะเฮ้ย109 damage ไม่ตายได้ไงวะ I need medic หมอ เฮ้ยเจอ นี่ไงมาสตองสเต็ปไปบู๊ดีกว่าทุกคนอยู่แต่ใน site มันจะไปสนุกอะไรแล้ว ชุบน้องชุบน้อง ตายหนึ่งน้อง ตายสองน้องเอ้ยป้อมปืนป้อมปืนเห็นปะ เห็นป้อมปืนไหมหนู โอ้ยเยอะเยอะเยอะอะไรวะเนี่ยนวลเนียซัวเซียไปหมดเลยวะ เฮ้ยทุกคนมันเหลือ128ตัวนะถ้ามันเล่นนั้นน่ะมันจะได้นะน่ะเออกลับก่อนดีกว่าอะไรวะเนี่ย เหมือนตรงนี้จะมีคนวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเยอะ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 โอ้ยกระสุน อ้ายเฮ้ยนอนนอนเลย นอนรออยู่แถวนี้นะ เออคืออะไรวะเนี่ย อุ้ยใครเนี่ย เอ้าอะไรวะเนี่ย พวกเองเป็นอะไรกันวะเนี่ย พวกเองเป็นอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เดินกันมาตายรัวๆเลยทำเพื่อ เฮ้ย เออใช้ไปหมดแล้วด้วยดิ เฮ้ยนิ่ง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 ก่อนทุกคนนิ่ง นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ทุกคน เหลี่ยมอย่างดีอะ เหลี่ยมหนาเตอะ อ่า C1โดนแล้ว ไม่จริง ไม่จริง แม่งยึดกันโหดจัดเลยทีมนู้นอ่ะเฮ้ยเหลือ188ตัวน่าจะได้นะนี่นี่นี่ผมพูดผิดความจริงปืนไม่ใต้ผมจะมารีวิวคือกระบอกนี้ <laughs> ไหนวะไหนวะ sound check ก่อนอุ้ย นี่ไงทุกคน นี่ไงโดนอีกดอก อีกดอก อีกดอกพังเป็นไงใครมาให้ว่าโคตรเจ๋งอะ ไปเราบูดีกว่าปืนนั้นมันฟรีเกินอะผมไม่ค่อยชอบรังแกเด็ก ผมมันผู้ใหญ่ผู้โตแหละอ่ะเออแต่โดนกูรังโดนรังแกโอ้ยกูไม่เกิดกับใครเนี่ยนี่ไงพี่เองเนาะเอ้ยชบนะสวย เออโอ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้อง เอ้ยไม่ตายเลยเหรอ หลบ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 เฮ้ยทุกคน เจอเป้าหมายวะ เป้าหมายที่ถูกต้อง เป้าหมายที่ถูกต้องว่ะทุกคน อือฮือ เฮ้ยจะแพ้นะเนี่ย จะแพ้นะ เออ เออแพ้ไม่จริง ปืน meta โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับปืนนี้ สุดยอดจริงๆนะผมว่า เล่นง่ายมาก เป็นปืนที่เล่นง่าย แนะนำว่าทุกคนลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ